ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องโอกาสในการเปลี่ยนไปใช้มิติที่ห้า ตลอดทั้งวัน ทุกวัน ทักทาย เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรายินดีเป็นอย่างยิ่งกับความก้าวหน้าของคุณ เมื่อคุณก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณของคุณ เราสังเกตเห็นว่ามีผู้คนจำนวนมากที่สละเวลาเพื่อหยุดและชื่นชมความงาม ความสวยงามของโลกของคุณ และเรายังสังเกตเห็นการแสดงความเมตตาและการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องสำหรับเพื่อนมนุษย์ของคุณ เรากำลังเห็นการเบ่งบานของจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ในขณะนี้ และเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะกล่าวว่าคุณกำลังดำเนินการตามขั้นตอนที่จำเป็น เพื่อให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำคุณไปสู่ระดับจิตสำนึกที่คุณรู้จักตนเองในฐานะตัวตนที่สูงขึ้น นอกจากนี้เรายังสังเกตเห็นว่ามีกี่คนที่ละทิ้งความคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญบางอย่างที่เกิดขึ้นภายนอก พวกเขาเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติหรือว่าเพื่อผลักดันทุกคนเข้าสู่มิติที่ห้า และนั่นเป็นสิ่งที่ดีมาก การตระหนักว่าคุณอยู่ที่นั่นเพื่อสัมผัสประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่คุณยังรู้สึกว่าคุณนั้นมีส่วนร่วมด้วยความเต็มใจและมีสติด้วย ดังนั้นทุกช่วงเวลาของทุกวันคือโอกาสในการเปลี่ยนไปสู่ระดับการรับรู้ที่สูงขึ้น ไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ไปสู่ความคิดที่แตกต่าง มุมมองที่แตกต่างและชีวิตจะยังคงให้โอกาสเหล่านั้นแก่คุณต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ทุกสิ่งภายนอกตัวคุณตั้งใจจะทำจริงๆ หากคุณต้องการอ่านหนังสือเกี่ยวกับชีวิตของคุณ แค่คุณมองออกไปข้างนอกตัวเองและตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ และคุณยังสามารถมองเข้าไปข้างในว่าคุณรู้สึกอย่างไรทางด้านร่างกายอารมณ์และพลังอย่างกระตือรือร้น เมื่อคุณใส่ใจกับความคิดของคุณมากขึ้น คุณก็จะตระหนักมากขึ้นว่าการสั่นสะเทือนของคุณนั้นคืออะไร คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่คุณทำภายในตนเอง เริ่มปรากฏให้เห็นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ในประสบการณ์ของโลกและชีวิตของคุณ คุณเล่นเกมแห่งการรอคอยมานาน จนทำให้มนุษย์หลายคนลืมไปว่า สิ่งที่พวกเขาแสดงออกไปอย่างกระตือรือร้นจะถูกสร้างขึ้นในรูปแบบบางอย่างรอบตัวพวกเขา และสิ่งนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปเพราะพลังการเคลื่อนที่เร็วขึ้น มีความถี่ที่สูงกว่า ดังนั้นทุกสิ่งจึงกลับมาหาคุณเร็วขึ้น เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าคุณกำลังสั่นสะเทือนอะไรอยู่ ผู้คนที่ให้ความสนใจที่จะรู้ว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องจริงและผู้คนที่มองเห็นความสำคัญโดยบังเอิญก็รู้ว่าพวกเขากำลังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา คุณได้รับสัญญาณจากผู้นำทาง ด้านจิตวิญญาณของคุณ จากผู้นำทางของคุณและจากจักรวาลตลอดทั้งวันทุกวัน การที่คุณให้ความสนใจมากขึ้น มันจะให้ผลตอบแทนที่ดี เพราะเมื่อคุณรู้ว่าความหมายของสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นจากประสบการณ์ของคุณ คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไรต่อไป หรือคุณรู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวคุณบ้าง และประสบการณ์คือครูที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ จำไว้ว่าประสบการณ์ใดก็ตามที่คุณกำลังประสบอยู่ตอนนี้ มีเรื่องราวมากมายรอคุณอยู่ และถ้าคุณลองสังเกตดู คุณจะพบสิ่งที่อยู่ในประสบการณ์นั้น ที่พร้อมที่จะรับใช้คุณ เพื่อที่จะนำทางคุณไปสู่อีกระดับหนึ่ง ของจิตสำนึกของการวิวัฒนาการของคุณ และเมื่อคุณทำสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นก้าวสูงขึ้นเรื่อยๆคุณรับรู้ว่าคุณกำลังอยู่บนเกลียวคลื่น และคุณปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณ ซึ่งเป็นความถี่ที่ต่ำกว่าและนั่นทำให้คุณนั้นผูกติดอยู่กับที่ ประสบการณ์ของมิติที่สามของความเป็นจริงหรือโลกเก่า คุณคือคนที่สร้างประสบการณ์ของคุณ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกนี้ และเมื่อคุณนั้นตัดสินใจที่จะทำอย่างมีสติมากขึ้น คุณก็จะได้สัมผัสกับมันอย่างมีความสุขมากขึ้น เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day